ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถอัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะคะ ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2567 ค่ะ รอบเย็นแล้วนะคะ รอบจะ 6 โมงเย็นค่ะ ปิดร้านเรียบร้อยนะคะ ร้านของเราร้านว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ เจ้าของร้านรีวิวเอง ขายสินค้าเอง จัดส่งสินค้าเองนะคะ ติดต่อผ่านเจ้าของร้านโดยตรง ติดต่อผ่านเราโดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0804141669 ค่ะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรจะขึ้นว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ 0850876581 อันนี้จะเป็นเบอร์เฮียค่ะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรจะขึ้นว.เจริญรถบ้านนะคะ หลักๆเราใช้แค่ 2 เบอร์นี้นะคะ ส่วนเบอร์อื่นค่ะ ก็ยังติดต่อได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เน้นใช้แล้วนะคะ หลักๆจะใช้แค่ 2 เบอร์นี้นะคะ คูโบต้า L4018DT คันนี้ลูกค้าจากกุดจับนะคะ ลูกค้าจากกุดจับมาจองไว้เมื่อวานนี้นะคะ มาจองไว้เมื่อวานก็เลิกจัดส่งพรุ่งนี้ค่ะ เช้าวันที่ 27 นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีให้เรียบร้อย แต่ว่ายางไปตามเดิมนะคะ ในราคานี้ค่ะ หางช้างไปแบบสีเดิมนะคะ ถ้ามีการทำสีสำหรับหางที่ประมาณอย่างเงี้ย มันจะเสียราคานะคะ มันจะเสียราคาหากว่าเราอยากจะขายต่อเนาะค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำสีตรงนี้ให้ลูกค้านะคะ กับงบประมาณที่ลูกค้าจ่ายออกมาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ 40DT ปี 61 ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณพ่อมาลองมาชมที่หน้าร้านแล้วก็ทำสัญญาจองวางเงินมัดจำพร้อมกับรอรับรถที่บ้านนะคะ จ่ายเงินส่วนที่เหลือค่ะ ระบบการขายจะเป็นแบบนี้นะคะ จบหน้าร้านจบออนไลน์วางเงินมัดจำทำสัญญาจองให้แล้วก็จัดส่งรถค่ะ ส่วน 36 SP ลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดจองไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกส.ค่ะ พร้อมวางเงินมัดจำไว้แล้วนะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวน แล้วก็มีโรตารี่ใส่ยางใหม่เข้าไปอีก 4 เส้นค่ะ L3608 SP ค่ะ ลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ หน้าร้านเดี๋ยวเริ่มจากมุมนี้เนาะ แปลงโน้นก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ DC 60 รถเกี่ยวข้าว รถนวดข้าวไม่มีเล่มทะเบียนค่ะ 95,000 ค่ะ มี Ford 6610 265,000 มี Ford 6,600 255,000 ค่ะ ที่อยู่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ส่วนหน้าร้านหลักตรงนี้ MU 5501จดทะเบียนปี 62 ตัวรถใบดันดิน ผานพวน ใส่ยางหลังให้ใหม่ 1 คู่มูลค่า 20,000 กว่าบาทนะคะ ใส่หลังคาใหม่เบิกศูนย์มูลค่า 5,000 กว่าบาทค่ะ คันนี้ 4,000 ชั่วโมงนะคะ 449,000 บาทค่ะ 449,000 บาทนะคะ ส่วนคันที่สวยๆที่ 479,000 บาทแม่ค้าขายไปแล้วนะคะ รถปีเดียวกันแต่สภาพคนละอย่างนะคะ ราคามันก็แตกต่างกันค่ะ ก็จ่ายแพงขึ้นนะคะ เอา 4018 SP ตัวรถชุดตักถังทวง 410,000 บาท คันนี้อยู่นานซะเหลือเกินนะคะ เมื่อไหร่จะออกกับเขาก็ไม่รู้นะคะ อยู่มาได้น่าจะ 3-4 เดือนแล้วนะคะคันนี้หรือเกินแล้วไม่มั่นใจ <laughs> น่าจะ 5 เดือนกว่าแล้วนะคะ นี่แหละการลงทุนมันก็แบบนี้แหละ มันก็อาจจะลงทุนไปปุ๊บโยนเงินลงไปปั๊บอาจจะขายได้ภายใน 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 อาทิตย์หรือ 2 เดือน 3 เดือนนะคะ แบบว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ ค้าขายก็ต้องมีการลงทุน มีการเอากำไร ส่วนจะมีเอาน้อยเอามากนี่ก็เป็นปกติของการซื้อขายนะคะ กราบทุกท่านค่ะ เพื่อให้มีความเข้าใจในเรื่องของการค้าขายนะคะ อย่างของเราค่ะ เจ้าของร้านขายเองเฮียกับเจ๊เราก็ขายเองนะคะ มีแค่ลูกน้องที่เป็นทีมช่างค่ะ แล้วก็ดูแลให้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะซ่อมรถ ไม่ว่าจะขายของหน้าร้าน ก็คือเราอยู่กันแบบครอบครัวแบบนี้นะคะ เราจะไม่มีเซลล์ คือมันรายได้ที่เราขายได้ค่ะ หักลบแล้วมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องไปแบ่งให้เซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นราคารถของร้านเราราคาจะไม่ค่อยสูงนะคะ คือขายพออยู่ได้ค่ะ ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำถึงขนาดที่บางคนโพสต์ตามหารถแล้วประชดร้านค้านะคะว่าราคาไม่สร้างตึกอะไรต่างๆนานาเนาะ อยากจะอธิบายค่ะว่าเนาะประมาณนั้นค่ะ L4018 คันนี้เป็นตัว DT นะคะ ตัวนี้ก็อยู่นานเหมือนกันค่ะ เพื่อนเขาไปหมดแล้วหมุนเวียนกันไปเยอะแล้วนะคะ มี2คันค่ะ ที่เป็นรถตักกับคันนี้เนาะที่อยู่พร้อมกัน แล้วไม่ยอมไปสักทีนะคะ คันนี้เซลล์อยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ ปกติ 335,000 บาทนะคะ หน้าหลังค่ะ ปี 60 เป็นตัว DT นะคะ 5018 DT คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ทันได้วางราคา ยังไม่ทันได้เช็ครถนะคะ ท่านไหนสนใจก็ราคาอยู่ราวๆ 300,000 ปลายๆนะคะ 300,000 ปลายๆค่ะ อาจจะประมาณ 36.9 37.5 อยู่ราวๆนี้นะคะ 5018 DT หน้าหลังค่ะ L4018 SP ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 64 840 ชั่วโมงนะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ 399,000 บาทนะคะ 399,000 บาทค่ะ 4708 SP ตัวรถใบดันดิน ผานพวนจะให้เป็นผานพวนใหม่ของตราเพชร ใบ 24 นิ้ว 5 ใบนะคะ เป็น DP 5245 ค่ะ 5 ใบค่ะ ใส่เข้าไปให้นะคะ 379,000 บาทค่ะ ยางหน้ายางหลังราวๆ 70% ค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้พร้อมใช้นะคะ รถเป็นรถเครื่องเดิมไม่ได้ทำเครื่องค่ะ L5018 SP ปี 64 ตัวรถใบดันดินผานพวนใหม่ของตราเพชรค่ะ 469,000 บาทค่ะ 469,000 บาทนะคะ L5018 SP ปี 63 ตัวรถใบดันดินผานพวนตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ 449,000 บาทค่ะ สีเดิมค่ะ ข้างบนเป็นสีเดิมนะคะทำแค่คานใบดันดินค่ะ คันนี้ 5018 SP ปี 65 800 ชั่วโมง ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ แค่ 800 ชั่วโมงค่ะ 550,000 บาทนะคะ 550,000 บาทค่ะ L4018 SP ปี 66 นะคะ ปีสุดท้ายเลยนะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนหน้ากากกันชนด้านหน้าค่ะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้อยู่ที่ 429 ชั่วโมงการทำงานค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็มี RX 165E สวยๆ พ่วงไปให้นะคะ 499,000 บาทค่ะ ครบเซ็ต 3 ชิ้นปี 66 429 ชั่วโมงการทำงานนะคะ แจ่มแจ่มค่ะ เงิน 500,000 บาทได้ทอนได้ 3 ชิ้นได้รถปีล่าสุดเลยนะคะ 4018 SP ค่ะ คันนี้ค่ะ L3218 SP นะคะ L3218 SP ลูกค้าหลายท่านถามหานะคะ เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ 32 แรง SP ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวนเซ็ตเดิมๆ สวยๆ จากโรงงานนะคะ 320 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยว3 3ยี่หรือ 39 นี่แหละจำไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ 300 กว่าชั่วโมงค่ะ สวยๆ ค่ะ ยาง ที่จริงรถมันสวยนะ <laughs> แม่ค้าเอาไปดันดินมาแล้วทีนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะคะล้อเลอะมันก็เลยยังแบบเป็นหมองๆเนาะที่จริงรถตัวจริงน่ะสวยมากนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 335,000 บาทค่ะ 3218 SP หน้าหลังปี 65 ค่ะ 335,000 บาทค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูโรตารี่ที่จะไปกับ 40 SP นะคะโรตารี่ที่จะไป 40 SP ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ได้แจ่มๆแบบนี้เลยนะ สีเดิมๆ เอี่ยมๆ รองจากป้ายแดงแค่นิดเดียวใช้งานแค่100กว่าชั่วโมงเองนะคะคันนี้ค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็มีโรตารี่ของโชคชัยนะคะ ผลิตให้ยันมาค่ะเมตร 90นะคะ ใส่รถ 51 แรงค่ะ 45,000 บาทค่ะ ตัวนี้ของโชคชัยทำผลิตส่งให้จอห์นเดียนะคะ เมตร ตัวนี้น่าจะเมตร90ไม่ใช่สิเมตร75หรอ เมตร75นะคะ ราคาเดียวกันค่ะ 45,000 บาทค่ะ ของตาเพชรของใหม่ 185 นะคะ 55,000 บาทค่ะ ตัวนี้ RX 165E ค่ะ 48,000 บาทนะคะ สวยๆค่ะ นอกนั้นราคาก็หล่นๆลงมานะคะ 30,000 ปลาย 20,000 ปลาย 20,000 กว่านะคะ ตัวตัดหญ้าตราเพชรค่ะ เมตร20 25,500 ค่ะ เมตร40 27,500 มีโปรเช่นเดิมนะคะ เดือนสิงหาคม รับเองหน้าร้านลดให้ 1,500 บาท หรือราคาเต็มจัดส่งให้ฟรี 1-200 กม. นะคะ สินค้าดีจังหวัดเลยค่ะ มาตรฐานส่งออกนะคะ ตัวตัดหญ้าแบรนด์ตาเพชรค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าร้านที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้อีกรอบนึงค่ะ มีสติกเกอร์ติดที่รถของเราทุกคันนะคะ 0804141669 085-0876581 ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ช่อง YouTube เพจ Facebook ชื่อจะเหมือนกันหมดนะคะ เบอร์โทรก็จะติดต่อได้เหมือนกันหมดนะคะ หากเพี้ยนไปจากนี้ระวังไว้หน่อยนะคะ เบอร์เดิมที่ของเป็นแม่ค้าที่เปิดใช้งานมาหลายปี 0880360853 คือยังใช้ยังติดต่อกับลูกค้าเก่าอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้ปิดเบอร์ไปไหนค่ะ แต่ละเพียงแค่ว่าหลักๆตอนนี้คือใช้เบอร์ใหม่ค่ะ มันแอดไลน์ได้ง่ายสำหรับลูกค้าคนเฒ่าคนแก่ค่ะ เขาจะแอดไลน์ขึ้นง่ายมันไม่ต้องไปใส่ ID แม่ค้าก็เลยต้องเปลี่ยนเบอร์นะคะ อีกทั้งเป็นเบอร์มงคลด้วยค่ะ <laughs> ขุดมันของ VJT ทางเราผลิตเองนะคะ 9,500 บาทค่ะ แบบปรับไม่ได้ใส่คูโบต้ารุ่น L ทั้งหมดเลยตั้งแต่ 32 แรง ไปจนถึง 50 แรงค่ะ ใบผานให้ 22 นิ้วเลยนะคะ ราคา 9,500 บาทค่ะ มีชุดสลักให้ด้วยนะคะ ชุดสลักบวกปิ้นให้อีก 3 ตัวค่ะ สลักอย่างดีเลยนะคะ ชุดหนึ่งก็เกือบ 400 ค่ะ ตัวนี้เป็นขุดมันของโคราชนะคะ แป้นสันอย่างหนา แต่ว่าใบผาน 20 นิ้วแบบปรับได้นะคะ 13,500 บาทค่ะ แล้วก็มีตัวขุดมันของ DCK นะคะ แบบปรับได้เลื่อนได้นะคะ ก็เหล็กก็มาตรฐาน ใบผาน 22 นิ้ว 12,500 บาทค่ะ สต็อกแน่นๆนะคะ ตัวขุดมันช่วงนี้ค่ะ ผานพวนตราเพชร DPP 24 5 ราคา 36,500 ค่ะ ริปเปอร์นะคะ 4 ขาค่ะ ยาว 2 เมตรเหล็กหนาๆค่ะ 19,900 ค่ะ ค่าสปริง 12,000 บาทค่ะ ผันพวนของตราเพชร DPP 225 นะคะ 29,500 บาทค่ะ ตัวนี้โรตารี่ตัวนี้ RX 165E 40,000 แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ให้ดูฟันค่ะ 44,000 บาทค่ะ 44,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 165E 39,000 ค่ะ ริปเปอร์ 4 ขายาวเมตร 80นะคะ 16,900 บาทค่ะ ยกล่องของ DCK โครงยาวเมตร 80 ใบผาน 22 นิ้ว 18,500 ค่ะ สลักได้ทั้ง M ทั้ง L ค่ะ มียกล่องของโคราชก็เหล็กมาตรฐานนะคะ เหล็กทั่วไปเหล็กมาตรฐาน ใบผาน 22 นิ้วค่ะ ยาวเมตร 60 สลักให้ได้แค่ตัว L ค่ะ 17,500 บาทค่ะ ถังปุ๋ย 9,900 นะคะ ถังปุ๋ย 9,900 เป็นระบบมอเตอร์ เป็นถังสแตนเลสค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งค่ะ พอจะมองเห็นไหมแปลงที่เราไปรีวิวการทำงานของรถค่ะ ช่วงนี้มันฝนลงทุกวันก็เลย แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่ร้าน ก็เลยไม่ได้เอารถไปไถไปรีวิวเป็นคันๆไปนะคะ ก็ยังไงก็กราบขออภัยมากๆค่ะ DC 60 95,000 Ford 6610 26,500 เอ้ย 265,000 Ford 6,600 255,000 ค่ะ หน้าร้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ว.เจริญรถบ้านค่ะ แล้วก็ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ เป็น2ป้ายแบบนี้ค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึงประมาณเกือบ 6 โมงเย็นทุกวันเลยนะคะ หากเจ้าของร้านไม่ได้อยู่เองก็มีคนงานอยู่ให้อยู่นะคะ มีทีมช่างแล้วก็มีแม่บ้านที่เขาอยู่คอยเคลียร์ร้านให้นะคะ ลูกค้ามาร้านมาชมมาทดลองขับถึงแม้เราไม่ได้อยู่เอง เถ้าแก่ไม่ได้อยู่เอง ก็สามารถจบปิดการขายกับลูกน้องได้เลย วางเงินมัดจำกับลูกน้องได้เลยนะคะ เพราะว่า รายละเอียดต่างๆ ลูกน้องก็จะโทรมาเคลียร์กับเราเหมือนเดิมว่า ลูกค้ามาจากไหนคันนี้ลดได้เท่าไหร่อะไรยังไงจะแถมอะไรบ้างไหมคือเขาก็จะ เคลียร์เราก่อนที่ ลูกค้าจะตอบตกลงนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่แล้วสามารถวางเงินกับทีมงานของเราได้ไหมอันนี้วางเงินได้เลยนะคะจะวิดีโอคอล หาเราเองก็ได้เลยนะคะเพราะจะมี ลูกน้องค่ะเขาจะมีโทรศัพท์ค่ะให้เคลียร์ให้โทรกับเราโดยตรงอยู่ตลอดนะคะ มั่นใจหายห่วงค่ะซื้อขายกับทางเราได้รถ สวยๆแน่นอนนะคะรถส่วนมากของที่ร้าน 95% เป็นรถที่ไม่ได้ทำเครื่องนะคะแล้วก็จะเน้นเป็นรถสีเดิมค่ะทำสีแค่บางส่วนบางคันนะคะแต่ว่ารถทำเครื่องนี้คือ เปอร์เซ็นต์น้อยมากค่ะที่จะเอารถเครื่องอ่อนเครื่องไอแอ๊กแอ๊กอะไรเข้ามานะคะส่วนมากจะเน้นแบบ รถแบบว่าสวยๆเลยนะคะมาเก็บแค่สีเพื่อความสวยงามเฉยๆค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะกับสวัสดี FC ทั้งเมืองไทยและคนไทยในต่างแดนนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้ภาคเหนือก็ น้ำท่วมนะคะพะเยาเชียงรายน่านค่ะยังไงก็ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะเป็นห่วงเป็นใยสำหรับ เพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะดูแลท่านไหนไม่ทั่วถึงยังไงก็กราบขออภัยมากๆนะคะ